พระตำหนักกำมะเลียน สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าบรมโกศ อยุธยา สมเด็จพระเจ้าบรมโกศท่านก็เสด็จมา ทรงทอดพระเนตรการบูรณะเป็นครั้งคราวนะคะ ที่นี่ ชื่อว่าพระตำหนักกำมะเลียน อันนี้น่าจะเป็น ที่น่าจะมีพระ พุทธรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น กุฏิดาว วัดกุฏิดาว ใกล้ๆกันนะคะ วัดกุฏิดาวจะปิดเวลา 16 นาฬิกา อันนี้ด้านนอกก็ยังเดินได้อยู่นะคะ ข้างหลังวัดนี้ก็จะเป็นวัดประดู่ทรงธรรม นี่ข้างในวัดกุฏิดาว กุฏิดาว Temple already closed. พระตำหนักกำมะเลียนนี้ก็จะเป็นอาคารสองชั้น ซึ่งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกกว้าง 14.60 เมตร ยาว 30 เมตร ผนังชั้นบนล่างก็จะเจาะเป็นซุ้มโค้งรูปกลีบบัวนะคะ มีข้อความในพระราชวงศ์ชพงศาวดารนะคะว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าบรมโกศ ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามนี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาทอดพระเนตร การบูรณะเป็นครั้งคราวนะคะ แล้วก็พระองค์ก็ได้สันนิษฐานว่าพระองค์ทรงมา ประทับที่ตำหนักนี้นะคะ ตำหนักกำมะเลียนนะคะ This is a rectangular building with two floors. It is influenced by Western art style and is 1460 meters wide and 30 meters long. There are arch curves looking like lotus petal on the wall both upstairs and downstairs. The Royal Chronicles of Ayutthaya mentioned that during the renovation in the reign of King Borommakot, the king came to inspect the restoration for 1 or 2 months. Therefore, he probably rests in this building.
This is the low wall of Kutidao Temple. วัดกุฏิดาวนะคะ ปิดไปแล้วนะคะ Already closed. กำมะเรียน ตำหนักกำมะเลียน of King บรมโกศ in อยุธยา eras. อยุธยา is the capital of Thailand before นะคะ Nowadays have a lot of the temple in the history of Thailand in of King Naresuan too. วัดกุฏิดาว